สวัสดีค่ะ ไม่สูงค่ะ วันนี้ก็จะทำผัดกะเพราเนื้อแบบแซ่บๆ ร้อนๆ เผ็ดๆ อร่อยหอมๆ ใบกะเพราค่ะ พริกแห้งกระเทียมเนื้อแค่นี้เองค่ะ พริกแห้งกระเทียม ใส่กระทะไปก่อน ผัดไปเลยค่ะ หอมหอมกลิ่นกระเทียมพริก ใส่เนื้อลงไปเลยค่ะ วันนี้ได้เนื้อมาสดสด อร่อย อร่อย หวานหวาน ผัดแห้งๆ ชอบผัดแห้งๆมากกว่า ถ้าผัดกะเพรากิน แห้งๆ อร่อย อร่อยค่ะ ดูสีเนื้อ โอ้โห ปรุงรสเลยค่ะ น้ำปลา น้ำมันหอย ซอสฟ้าเขียว เอ่อ แค่นั้นแหละ แล้วก็น้ำตาล นิดนึงค่ะ ใครชอบรสชาติยังไงใส่ได้เลยนะคะ อันนี้ปรุงแค่นี้แหละค่ะ ไม่ปรุงเยอะค่ะ ได้แล้ว ซอยเนื้อไว้บางๆเลย บางทีก็ซื้อมาแล้วก็สับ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  ผัดก็ได้นะคะ โอ้ยได้แล้วค่ะ แค่นี้แหละค่ะ ผัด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  เรียบร้อยค่ะ แห้งๆ เผ็ดๆ ร้อนๆ ทานได้เลยค่ะ โอ้โห เผ็ดมาก ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้หน่อยนะคะ พี่ๆทุกคน ทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ไปกัน